ในคลิปนี้เราจะใช้ชีวิตในโลก2และฟาร์มเวลจากเวล700ไปยังเวล 1,500 เพื่อจะไปโลก3ก่อนจะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สุ่มเทพตันงบ9 บาทมาดูกันว่าคุ้มไหม สุ่มเลยได้แล้วมีผลจิ้งจอกบัตรแวมไพร์ดักคู่สมอเรือคุ้มมากและยังมีขายไก่ตันราคาถูกมี V4 ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต รับกด game pass รับกดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกมเพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย มาอย่างแรกเราก็ต้องน่าจะรับ quest ไปก่อนนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปโยรุฟาร์มกับผล พระนั่นเอง
Nice.
นี่เราจะ นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆภารกิจเราคือ การไปโลก3ให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ น่าจะ ไม่มีบทลงโทษนะจ๊ะ เออ อ่ะอุ้ยแต่เวลขึ้นรัวๆเลย เฮ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่ามันต้องฟาร์มข้างล่างนี่ มามั่วแล้ว มั่วแล้วเนี่ยต้องฟาร์มตัวนี้แหละถูกต้อง หลังจากนี้เราน่าจะ speed ในการฟาร์มแบบคูณล้านเลยดู พลังแห่งการฟาร์ม นี่แน่ skill X ไป ฟัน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 ตาย อุ้ยโอ้เปลี่ยน quest ใหม่แล้ว เปลี่ยน quest ใหม่แล้วแต่มันก็อยู่ไม่ไกลมากนะจ๊ะ อ่ะ quest ที่เดิมนี่แต่น่าจะเป็น ตัวนู้นน่ะนะ อุ้ยได้ EP 9 ล้านเลยเหรอ น่าจะเป็นมอนนี้ละ น่าจะใช่ไหนลองฟาร์มก่อนสิ อุ้ยใช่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  มาเราก็จะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มมีหน้าที่ฟาร์มก็คือฟาร์ม มาตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายแล้วก็ตายไปสิ ไปหลังจากนี้เราน่าจะฟาร์มรัวๆกันเลย ไป และตัวสุดท้ายของเราตายไปสินี่แน่ฟาร์มขอฟาร์มแถมอีกตัวหนึ่ง และเราก็ได้เปลี่ยน quest แล้วนะจ๊ะผมตอนนี้ก็เวล751แล้วนะครับตอนนี้เราก็น่าจะได้รับ quest บอสกันได้แล้ว ขออนุญาตรับ quest บอสแล้วก็ไปดูบอสก่อนกันว่าเกิดหรือเปล่า โอเคครับผมอย่างหลังจากที่บอกว่า ไปดูบอสตอนนี้ก็ ไม่มีบอสจริงๆด้วย แล้วมันขึ้นยากมากเลยตรงเนี้ยเพราะเราไม่มีผลแสงหรือผลอะไรที่มันบินได้นะ ย่าเปลี่ยนเซิร์ฟไปดูเซิร์ฟหนึ่งก่อนละกัน มาแล้วเราเข้ามาเซิร์ฟนี้มาดูกันว่า จะเจอบอสหรือเปล่านะ อย่างจากที่บอกว่า เราไม่มีผลที่บินได้อะนะ เราก็ต้องเดินนิดอุ้ยมีบอสเรา quest ก่อนละกัน มาแล้วตอนนี้ผมรับ quest มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิด skill ตีบ้างเลยไม่สนใจอะไรตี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  บอสตัวนี้ไม่น่าจะโหดนะมันน่าจะ drop ดาบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบผม chill มากเลยบอสตัวนี้แบบ easy ไม่ได้ตึงมือเลย ไม่ได้ตึงมือเลยหนุ่มไม่ได้ตึงมือเลยหนุ่มมาดิ ให้หลายตัวให้หลายตัวอุ้ย skill ไม่โดน นี่ก็ทำรอยจังมาดิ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  ไม่ได้ตึงนี่อ่ะตายไปสิอุ้ยไม่ drop อะไรเลย ตั้งแต่เข้าหัวมา วันนี้เราก็ต้องอัพดาบไปก่อนนะดาบเราจะได้แรง ดาบโยรุของเรานั่นเอง และผมดูมาตั้งนานเราจะทำอะไรกันอันนี้มันเป็นสนามลานประลองอุ้ยเอ้า โอ้โห skill ได้ทีเดียวตายเลย โอ้โหแม่งตึงกันจ้า ตรงนี้ โอ้โหเราไม่สู้ไม่ไหวว่า ไปดูบอสอีกตัวหนึ่งก่อนว่าเกิดหรือเปล่านะ น่าจะเป็นข้างบนนี้ละถ้าจำไม่ผิด ไปดูคลิปคนอื่นเขามาละ แม่งปีนยากเหลือเกินโอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่มี แม่งใช้เวลาปีโคตรนานแต่ไม่มีบอสเกิดโอ้ ฟาร์มต่อดีกว่า มาเราจะมาตีบอสกันดีกว่านะเราอยากได้ดาบ มันต้องได้ตัวนี้มันต้องได้ มันต้องได้อยู่แล้วล่ะ มากับดวง ผู้มากับดวงนะครับผม <laughs> มากับดวง ต่อไหม ต่อไหม โอ้โหไม่ดอก ไป เราแวะไปสุ่มผลก่อนดีกว่าอุ๊ยเหมือนว่าจะมีคนจะฆ่าเรานะ ที่นี่มันโหดร้ายจริงๆเลยเราเป็นเด็กใหม่ด้วยสุ่มผลไว้อุ๊ยได้ผลอะไรโอ้ผลช็อป ผลเกลือ ซึ่งเราน่าจะมีแล้วหรือเปล่าเอ้ยมีแล้ว เรามีแล้วผลช็อป วางตรงนี้แหละ เผื่อจะมีคนเอา มาดูดาบเป็นว่าดาบของโซโล่อุ๊ยมันก็ยังไม่ได้ ทำไม่เป็นนะดาบอ่ะต้องไปหาคลิปสอนแล้วค่อยไปดู มาดูผลก่อนว่ามีผลอะไรขายบ้าง เฮ้ยผลเวนอมขาย ผลแพงๆก็มีแค่เวนอมนะ ดูเหมือนว่า จะมีการชุมนุมโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะจ๊ะ เราไปดูบอสอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่ามันเกิดหรือเปล่านะ มา ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยโอ้โหยังไม่เกิด เกิดยากเกิดเย็นจังวะ เกิดยากเกิดเย็นเด้อ มาเรากลับคาเฟ่กันอีกฝั่งเฮ้ยเหมือนว่าจะเจอใครอ่ะ ใครวะหน้าตัวดำๆ skill check ไปก่อนละกันนี่แน่อุ้ย อุ้ย drop อะไรอ่ะ เฮ้ย drop ของ drop อะไรวะ ดูดีอุ้ย drop หมวก หมวกอุซบหรอเฮ้ยเหมือนว่าจะเจอกล่องดำเฮ้ยกล่องนี้ดีกล่องนี้ดี เดี๋ยวเพิ่งตามมาสินี่แน่อยากตามมาดีนัก นี่ไง ตายไปดิ ตายไปดิ ตายแล้วกลับ ไปรอบอสเกิดกันดีกว่านะจ๊ะ ไป มาเซิร์ฟนี้แหละต้องมีบอส ต้องมี บอส แล้วเราต้อง drop อุ้ยมีจริงมีจริง มีจริง แต่ขอเหอะ พี่ขอเธอนะ ดาบของแกน่ะ ไอ้เจ้าบอสไดมอนด์เลย ฉันขอเหอะ ดาบของแกต้องเป็นของฉัน นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่ฟัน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 โอ้ยตายตายโอ้โหไม่ได้ ดวงจะ ดีไปได้ ไปเรา ไหนๆก็มาละไปดู บอสอีกเกาะหนึ่งละกันนะจ๊ะ มาละตอนนี้เฮ้ยเอ้า แม่ง นี่ไง เหตุผลคนที่ไม่มีเซิร์ฟวีนั่นเอง แล้วก็จะตายเป็นว่าเรื่องอย่างนี้แหละ ไปดูบอสกันว่าเกิดหรือไม่ มาเฮ้ยแต่บอสเกิดด้วยบอกแล้ว จิตสังหารของเรา มันมีอยู่จริง แปลงร่าง แล้วก็ฟันมัน นี่เนี่ยเคียนเจอเคียน เจอเคียนโอ้โห damage ขึ้นได้ยับ damage 20,000แล้ว จะ30,000แล้วอุ้ยมันจะผลักทำไม ไม่มีแหละ skill ยัดหน้าไป 4,000 เกียวไปอีก 6,000 พี่แม่งก็แรงนะ นี่แน่โอ้โหไม่ drop ลงโคตรดีเป็นไง เราไม่มีดอกคูณ2ด้วยนะ ไปรอดูบอสต่อไปแล้วกัน มาหลังจากที่ผมได้ตัดสินใจแล้วผมจะฟาร์ม เวลก่อนละกันนะ เพราะตอนนี้เวลผมแค่900เองขาดอีกประมาณ600เวลเราถึงจะไปโลก3กันได้ เราต้องฟาร์มพวกนี้แหละน่าจะใช่พวกนี้มั้ง อุ้ยใช่ใช่ใช่ด้วย นี่ก็แจ๋วเลยครับผม หลังจากนี้ก็น่าจะฟาร์มกันยาวๆนะครับไป Let's go หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาสักพักผมก็รู้ว่าตัวเองไม่มีคูณ2แล้ว เฮ้ย แม่งขึ้นช้าจริงๆ รู้สึกเหนื่อย เฮ้ย ว่าเราจะได้ยินเสียงปริศนามาจากเฮ้ยนั่นไงมีคนตีเจ้าทะเล ขออนุญาตแจม ญาตแจมได้ไหม เร็ว ทันหรือเปล่าวะ เนี่ย โอ้ย คิวไปถึงหรือเปล่า ต้องเบิกเรือก่อน เราไม่มีเรือเราจะตกน้ำตาย เร็ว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 โอ้ยอย่ามากิ้งอะไรแถวนี้สิ ไป ไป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  อ้าว เจ้าทะเลตายแล้ว จบสิ่งนี้ รีบตีกันไปไหน รีบตีกันไปถึงไหน นี่เนี่ย skill อัดหน้าไปทีหนึ่ง ไม่โดนหรอกอ่ะ ฟาร์มกันต่อดีกว่า หลังจากที่ผมได้ฟาร์ม หรือไม่ได้ฟาร์มก็ได้พูดอย่างนั้นเลย เพิ่มมาไม่กี่เวลเอง ผมก็รู้สึกว่า อยากได้ดาบแล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจของเรา การได้ดาบนี้ ไปรอบอสเกิดกันดีกว่าไม่ใช่บอส diamond เอ้ย เกิดสักทีเธอ ไม่มี แล้วก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ ยังไม่มี เหมือนเคย ก็ยังไม่มี แล้วเซิร์ฟนี้ล่ะจะมีไหม ก็ยังไม่มีอีกเช่นเคย เซิร์ฟนี้ขอละขอให้มี เธอ ต้องมีแล้วล่ะ เซิร์ฟนี้ต้องมีแล้วล่ะ อย่าปีนขึ้นไปดูก่อนนะ มีหรือเปล่า ต้องมีเราไปโอ้ยมี โอ้เราเปลี่ยนไปหลายเซิร์ฟแล้วขอเถอะ ได้ไหม ขอทีเดียวได้ดาบเลย ไม่ขออะไรเยอะขอทีเดียวได้ดาบเลย มา ตายซะมึงต้องตายแล้วล่ะ ตายง่ายๆหน่อยดิอุ้ยได้ อุ้ยได้จริง ได้จริงโอ้โห หลังจากที่ หา บอสอย่างยาวนาน ในที่สุดเราก็ได้ดาบ อันไก่กา เล่มนี้มา อุ้ยดูท่าถือมันดิใช่แม่งถือสองมืออ่ะโอ้โหแม่งตลกจัด อุ้ยแต่มันเท่อยู่นะอุ้ยดูท่าฟันดูท่าฟัน แม่งถือสองมือ แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่า เฟี้ยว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  ไปเราไปตามล่า ดาบอีกเล่มหนึ่งแล้วกัน ในโลกสองนี้ขอไม่ขออะไรเยอะขอแค่ดาบสักหน่อยหนึ่งติดไม้ติดมือไปโลกสาม ไปดูกันว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะบอสเนี่ย ไปโอ้ยเซิร์ฟนี้ไม่เกิดไปย้ายเซิร์ฟกัน มาดูเซิร์ฟนี้กันว่าเกิดไหม ก็ยังไม่เกิด ไปเปลี่ยนเซิร์ฟ แล้วเซิร์ฟนี้ล่ะ เกิดว่ามาตีเลย แต่ไม่รีรอ ขอเหมือนเดิมได้ไหมขอแบบ ทีเดียวได้ดาบเลย ทีนี้ดาบหรือเปล่าวะอุ้ยตีแรงตีแรง ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก เนี่ยถึงเวลาแขนสั้น อ่ะ ไม่ถึงจริง นี่กลับมา skill ยัดหน้าแม่งเลย แบบไม่รีรอแปลงร่างเป็นพระฟัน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  drop ไว้ drop โอ้โหไม่ drop โอ้แม่งตีตั้งนานนะ เกินไปหรือเปล่ามนุม มนุมเกินไปอุ้ยมีกล่องดำผมจะเปิดกล่องดำ นี่เนี่ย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 เอากระดูกมา เอาไว้ restack เป็นเผ่าแล้วก็สุ่มของได้นะจ๊ะ มาเซิร์ฟนี้อุ้ยตอนแรกเราจะฟาร์มเวลนะ แต่เห็นบอส ไม่ได้ขอฟาร์มหน่อยสักตัวหนึ่งตัวท้าย ถ้าไม่ drop จะไปฟาร์มเวลต่อละ drop ไหมโอ้โหไม่ drop ใจร้ายยังอ่ะใจร้ายหรอ ยังไม่เปิดฮาคิเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วอะไรหรอใจร้ายหรอนี่ไงตายซะ นี่ เป็นคนดีเธอไม่เอา เราเลยเป็นคน เศร้าที่เธอไม่กิน อะไรเนี่ยมุกอะไรเนี่ย เนี่ยนี่เนี่ยอ่ะนี่ไง เราห้าวไง กลับไปฟาร์ม ของเราดีกว่า เฮ้ยชีวิต ที่ต้องอยู่คนเดียวมันทรมานจริงๆ นี่ไง ผมไม่ drop ไปตัวที่สองกันดีกว่า มา ข้ากลับมาแก้แค้นแล้วไอ้หน้าแก่ไอ้หน้าแก่ ไปเร็วโหแรงโรงงานเลื่อนรถไวมาก ไม่น่าทันแล้วเราอ่ะ อู้แพงไวจังละ